ทำไมคุณถึงออกจากอิสลามเลิกเป็นมุสลิมจากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์ท่านที่ สี่สิบหก เพราะย้ายบ้านเปิดโลกจึงตาสว่างออกจากอิสลาม แอดมินถาม ช่วงชีวิตวัยเด็กเป็นแบบไหนครับ ตอบ สมัยผมยังเด็ก ทุกวันศุกร์ครูจะพาไปมัสยิด ผมไม่ได้คิดอะไร เพราะไม่รู้เรื่อง แต่เรื่องที่คาใจก็มีเช่น พาผมไปขลิบ แต่ผมกลัวเจ็บ แล้วก็ด่าผมแค่นั้นแหละครับ คือเข้าใจว่าขลิบมันสะอาด แต่ปัจจุบันเราไม่ได้อยู่กลางทะเลทราย และอาบน้ำทุกวัน พอพ่อเลิกกับแม่ ผมก็เป็นคนใต้ที่ย้ายมาภาคหนึ่ง ผมย้ายมาอยู่ฝั่งแม่ พอได้มาเปิดโลก ออกจากสังคมมุสลิม โลกผมกว้างมากๆเลย แอดมินถาม สงสัยในคำสอนอย่างไรตั้งแต่ช่วงไหนตอบ เรื่องคำสอนผมมาตาสว่างตอนที่ได้มีเพื่อนพุทธ แล้วเขาสอนว่าจริงๆทุกอย่างมันเลือกไม่ได้ เราทำได้แค่ปล่อยวาง ตึงเกินไปหรือหย่อนไปก็ไม่ได้ ไม่มีใครกำหนดชีวิตเรา มีแต่เราทำหรือจะทำ อัลเลาะห์ไม่ได้กำหนดทุกสิ่ง ไม่งั้นอัลเลาะห์ก็คงเป็นคนที่เลวมาก ที่กำหนดให้ใครต้องตาย ถูกข่มขืน หรือพิการ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริง หลายอย่างมันไม่สมเหตุสมผล พอเริ่มจากจุดนี้ก็เริ่มสงสัยในทุกๆจุด แล้วก็มานั่งคิดกับตัวเองตั้งสติดีๆ นะบีก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้พิเศษหรือฉลาดอะไรเลย เกิดแบบคนทั่วไป ชะตากรรมแบบคนทั่วไป มีอำนาจก็สนองตัณหาตัวเองแบบคนทั่วไป ออกกฎต่างๆให้ตัวเองทำได้ถูกต้อง เช่นมีเมียเยอะ ผมว่าเรื่องกดขี่มันเล็กน้อยสำหรับผมนะ แต่เรื่องที่ใหญ่คือความเชื่อที่ผิดและส่งต่อให้การเช่น พระเจ้าสร้างเรามาสมบูรณ์แบบ เราจะไม่ฉีดวัคซีน ไม่งั้นมนุษย์ไม่รอดมาถึงตอนนี้หรอก คนสมัยก่อนก็ไม่ฉีดกันบลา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  จริงๆเรื่องการเชื่อหมอตำแยไม่เชื่อหมอโรงพยาบาล เป็นแนวคิดของคนทุกภาค คนแก่มักไม่ค่อยฟัง แต่อิสลามเอาไปผูกกับคำสอนเลย แล้วสอนแต่เด็ก และต้องเชื่อเท่านั้น ผมว่ามันอันตราย แต่อิสลามหลายคนก็ไม่ได้เชื่อถือว่าดี แอดมินถาม จุดตัดสินใจที่ทำให้เลิกเชื่อตอบ พอแค่เริ่มต้นคำถามพ่อผมก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ปกติก็โมโหแรงอยู่แล้ว ส่วนตัวคิดว่าอิสลามส่วนใหญ่ ชอบเอาตัวเองไปรวมกับผู้ผู้ก่อการร้ายเช่น แก้ตัวให้กลุ่มที่ทำผิดให้ดูดี ไม่ใช่ผิดน้อยลง คือให้ผู้ก่อการร้ายดูดีไปเลย แม้แต่เหตุการณ์ แม้แต่เหตุการณ์วันที่เก้าเดือนสิบเอ็ด ยังบอกอเมริกาจัดฉากเข้ายึดบ่อน้ำมันบลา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  ซึ่งเด็กๆในภาคใต้ก็มีพูดกัน ซึ่งพอผมมาอยู่บ้านแม่เหมือนเด็กๆไม่ได้รับการสอนอะไรแบบนี้เลยอย่างพุทธหรือคริสต์คนทำผิดคือประจาน แบบที่ประเทศอิสลามที่มันเละเพราะโดนแทรกแซงจากมหาอำนาจ ทั้งๆที่ญี่ปุ่นก็โดนแล้วหนักด้วยเขายังก้าวข้าม และปล่อยผ่านจนประเทศเจริญได้เลย ผมว่ามันหนักไปถึงขั้นที่วันสำคัญที่ทุกคนร่วมยินดีเช่นวันสงกรานต์ปีใหม่คริสต์มาส ก็จะมีเรื่องราวทำนองว่า เป็นวันเสียเอกราชของอิสลามห้ามไปร่วม เขาเคยทำนั่นนี่กับเราบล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 าผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาพูดจริงเท็จแค่ไหน แต่ผมว่ามันสร้างความเกลียดชังมากกว่า ทั้งๆที่เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วเท่าที่เจอมาครับแต่ไม่ใช่ทุกคนจะคิดแบบนี้ ผมอยู่กระบี่ ยังมีเรื่องนี้เข้าหูได้คิดว่าสามชายแดนใต้ก็คงหนักกว่านี้เพราะถ้าอิสลามมีจำนวนมากเขาเชื่อคำพูดพวกกันเองโดยที่ไม่สงสัยเลย จริงๆตอนจุดที่เลิกเชื่อบ้านผมก็แตกเลยพ่อกับแม่ก็แยกทางกันเลย พ่อกับผมก็ไม่คุยด้วยกันอีกเลยปัจจุบันอยู่กับแม่ แต่ปกติพ่อที่เป็นมุสลิมก็ไม่ค่อยจะทำงานอยู่แล้ว เหมือนปากก็บอกอยากทำงานแต่การกระทำก็อยากให้เมียนำหาเงินอยากให้เมียเลี้ยง แอดมินถาม และปัจจุบันมีความเชื่ออะไรไหมครับตอบปัจจุบันไม่ได้ยึดติดอะไรหรือใครเป็นพิเศษ แค่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีอะไรควรทำไม่ควรทำแอดมินถามเคยชวนใครออกจากอิสลามบ้างไหมตอบไม่เคยครับ แต่น้องสาวเขาออกตามมาเอง แอดมินถาม คุณคิดยังไงเกี่ยวกับความเชื่อที่อ้างว่าทุกสิ่งต้องมีผู้สร้าง โดยที่เอาสิ่งไม่มีชีวิตมาเปรียบเทียบกับมนุษย์เช่นขนมปังเครื่องบินหรือสิ่งของต่างๆเพื่อโน้มน้าวให้คนเชื่อว่ามีอัลเลาะห์ตอบ รู้สึกเหนื่อยที่จะต้องอธิบายเพราะมันไม่ใช่การหาเหตุผลมาแย้งแต่แค่ยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบก็ผิดแล้ว คนละทางเลย ในหลายๆเรื่อง วิวัฒนาการอีกจริงๆเขาละลานไปถึงโลกดาราศาสตร์ด้วยซ้ำ อัลเลาะห์ยังเกิดมาเองได้เลยธรรมชาติก็อาจจะเกิดมาเองก็ได้ เคยเถียงแบบนี้เขาก็หัวเราะผม แอดมินถามมีอะไรอยากเล่าเพิ่มเติมหรืออยากเตือนใจคนที่ยังเชื่ออิสลามแบบสุดๆอยู่ไหมครับตอบ แค่อยากเตือนทุกคนเลยดีกว่าครับว่า ควรมีสติทุกอย่าง อย่าไปเชื่ออะไรมากกว่าตัวเองเลยไม่ว่าจะอิสลามคริสต์พุทธหมอดูร่างทรง ทุกความเชื่อ ควรอยู่บนพื้นฐานของสติ และหัดชั่งใจว่าอะไรควรไม่ควร ขอเสริมอีกเรื่องที่ผมมองว่ามันมีปัญหานิดนึงคือที่บ้านผมทำฟาร์มปู แล้วทางใต้ลิงเยอะ พ่อก็จะจ้างคนมาเฝ้า มาโยนประทัดใส่ลิง ทั้งๆที่ผมเสนอว่าให้เลี้ยงหมาไม่ต้องจ้างคน เพราะคนมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยความที่อิสลามอะครับห้ามเลี้ยงหมาทั้งๆที่ต้นทุนต่ำกว่าได้ผลเยอะกว่า เรียบเรียงโดยแอดมินคาราเบลขอบคุณที่มาจากเพจกุรอานศึกษาแนววิพากษ์ทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ